กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับภาคเอกชน ลงนามผลิตอาหารปลอดภัยครบวงจร เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมา นายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ กับหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน ทำโครงการพัฒนาอาหารปลอดภัยครบวงจร ที่บริเวณตลาดกลางผักและผลไม้ หรือตลาดศรีเมือง ซึ่งเป็นแห่งแรกของประเทศไทย โดยมีนายชวนชื่นบุญญานุสาสน์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีคอยให้การต้อนรับสำหรับโครงการดังกล่าวกระทรวงสาธารณสุขได้มอบหมายให้กรมวิทยาศาสตร์และการแพทย์ และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขดำเนินการโครงการพัฒนาตลาดค้าส่งผักผลไม้ เพื่อผู้บริโภคปลอดภัยประจำปี 2555 และส่งเสริมให้ผู้ประกอบการค้าส่งมีความรู้เรื่องสารเคมีกำจัดแมลงตกค้างในผักและผลไม้ ระบบการตรวจสอบสารพิษในผักและผลไม้ ซึ่งตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ ได้รับมาตรฐานการพัฒนาตามเกณฑ์ในโครงการนี้ด้วย จึงได้จัดพิธีลงนามดังกล่าวขึ้น ในการพัฒนาอาหารปลอดภัยครบวงจร ตั้งแต่ผู้ผลิตคือเกษตรกร พ่อค้าแม่ค้าและผู้บริโภค เพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาล ปี 2557 ที่กำหนดให้อาหารปลอดภัย เป็นนโยบายระดับชาติ หรือครัวไทยสู่ครัวโลก และจะทำการเผยแพร่ไปยังจังหวัดต่างๆ ให้เกิดการตื่นตัว ในการที่จะผลิตพืชผักผลไม้ ให้ปลอดสารพิษต่อไปอีกด้วย
หรือผู้บริโภคการรวมกลุ่มกัน เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนภาคีเครือข่ายภาครัฐในสังกัดกระทรวงเกษตรและ
กระทรวงสาธารณสุขเขต 4 ศาสตร์การแพทย์ ท่านรองอธิบดีสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีและพัฒนาการเกษตรเขต 2 ราชบุรี โครง
ท่านที่สองค่ะ ท่านสสนภินทร
ให้